Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกระมั่นใจไปเติมกันเลย
กูจะโดนครับ
<coughs> เรามีรักอยู่ เมลคงไม่อัพ skill สองมาหรอก เดี๋ยวว่าตรงนี้ให้ ไปดิ คือรีบอัพ skill มาก อ่ะมาไม่มีใครไปหรอ จะไปไหมอ่ะกูไปเขาได้นะ
อ่ะนำสิคะคนที่จะไปนำสิคะ
ก็เขาเดินอย่างนี้ค่ะ เอาตามมานะคะ โดนค่ะ โอเค แฟดค่ะ แค่นั้นแหละ คิดเลยเยอะ มาดีเฮียเกิดนักหรอ <coughs> จะบอกทำไม
โอ้
แล้วพวกกูจะบวกทำไมล่ะ พวกกูเป็นเมดนะ เดี๋ยวก็รู้ค่ะดาวิน ระหว่างมึงกับพวกกู มันไม่มีแฟดไงเมื่อกี้ดาวินถ้ามีแฟดแกตายไปละ
โดนรถถัง
ใช่
เดี๋ยวล่ะ เออ ปกไป มาพี่มี skill อันนี้ละ พี่ไม่มีอันนี้แล้วนะ มันจะแฟดมาตีพี่
เนอะอะไรอ่ะ
กูบอกแล้วดาวิน
มันเออมันตัดสินใจช้าเกินเมื่อกี้
แกได้ปะ ได้ปะ passive เด็กของ
ไม่ไม่ไม่
item คือมันอยู่ไกลไปหรอ โอเค มันมีแฟดนะระวัง พี่เนี่ยระวัง โดนสับตาย
เมลหาย
คือคอมเฮียพี่แจ๊บเมื่อกี้
คืออุมาก นี
ที่คือเหมือนเหมือนก็คือคอมเฮียนะเมื่อกี้
่ เกวนโดนอีกละ ระวังนะเยพิมเออ สตันมันระวังมัน execute แกนะแก แกระวังนะเยพิมมันจะแฟดใส่แกนะ เออ ช่วยอันแบบอยู่ไกลๆแล้วอันติไป
Thank you.
มันเหรอ เอาสิ ขึ้นมาขึ้นกลับไม่โกงค่ะ เป็นไงล่ะ ขึ้นมาขึ้นกลับไม่โกงค่ะ เออนั่นแหละ
เลือกที่พร้อมแล้ว
เออ นั่นแหละ แซกอยู่มังกร
เป็นไรไป
เป็นไรอ่ะ ดีมากเยพิมพ์ เป็นไรอ่ะ
เพื่อนฉันคานอ
เป็นไรอ่ะ กูกำลังจะกดมาร์ทลืมไป ยังไม่มี มันออกมิคาเอลมาอีนามิอะชิ้นแรกเลย ไม่น่ารอดเอา เทศทำไมบนเนี่ยอยากรู้จริงๆเถอะ
เยอะ ตายแล้ว เยอะ อะไรอ่ะ
ตายไหมจ๊ะ เสร็จไหมจ๊ะ แซกมา มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่โดน
คือเยพิมพ์แทงป้อมระเบิด
เออ คือมันล็อกฉันพอดีตรงเนี้ยอ่ะ สวยมาก
กำลังไปตรงกลาง ไปจัดการมัน
โอ้ อีดอกเก่งแค่ไหนก็ตายได้เหมือนกันแหละเอ้า เก่งแค่ไหนก็ได้ ไม่ใช่ทำอะไรอ่ะ ฉันไปล่างเองฉันไปเองไปล่างให้
ว้าว เมานี่เร็ว เราออบเจกต์ขาดอันเดียว ดาวิดอีสัตว์
ไม่มี
ว้ายแฟดตีกูแน่ มันฮิวมันฮิวอีนี่ฮิว หิวอะไรอะนาซาร์ไม่มีแฟดหรอ เอามาสักทีที่ยายพิมพ์ หนี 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 มาแล้ว
สะท้อนไม่ได้สะท้อนไม่ได้
ตายนี่แน่ เดี๋ยวมังกรกัน
ตอนนี้เป็นสายฟ้าด้วยเพราะว่าหนุ่มแล้ว
นาซาร์น่าจะตีบ้านนะเนี่ย โอเค
อืมมีอะไรหรือเปล่า
ก็ถ้าจะดันอย่างเดียวก็แล้วแต่ ulti นางทำอะไรได้ยังไม่ได้อ่าน patch เลย ulti ของชีก็คือ มันจะ ulti ใส่ติดตัวที่ติด mark บนหัวค่ะซึ่ง mark บนหัวก็คือได้จากการโจมตีปกติ skill โดนศัตรูอะไรเงี้ยมันจะติด mark บนหัวซึ่งมันจะมีติด mark ใหญ่ด้วยก็คือมันจะมีขีด execute ขึ้นมา หลังจากนั้นโดน skill อะไรของชีก็จะตายแบบ execute ไปเลย
จบ
แบบเนี้ยสี execute อะตีก็ตายแล้วเนี่ย เอาคือใครมาไม่มีใครบอกกูเลยอีสัตว์
นึกว่าแกเห็นแล้ว
มัวแต่สู้กับดาเวนดาแตดนั่นอยู่
จริงจริงจริง
มาดิจ้ะมาเลยเลยมาเลยดาเวนหรอเกิดนักหล่อเมนนักหล่อเล่นดีนักหล่อดาเวนน่ะ
เฮ้ยฉันเจอฉันกลับไปกันเมลอ่ะ
เดี๋ยวกันเองเดี๋ยวกันเอง
โอเค
นี่ด่ะ นาสัตว์อีดอกว่าแล้วมึงจะต้องอยู่นี่สตันมันว้าวแม่นมาก
ว้าว
รรู้ตั้งนานไม่ ไม่ยอมตันสักที เออโป๊มมันเข้าไปเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละเออโป๊มมันเข้าไป
ที่ skill อะไร หลุดมือ
โป๊มันแฟนมันก็ตายเองเราดันไปเดี๋ยวคนอื่นเขากันได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเว้ยมันจะแฟดใส่เราแค่นั้นเอง โป๊มันเข้าไป
นี่เดินไปไวสิวะอ้าวมันยังไม่กลับหรอ
Triple to the deck fit
ไม่กลับกับเรื่องของมันจ้า มีตัดฮิวไม่กลัว กันนาซัด skill อะไรไม่ได้เลย
อันได้แค่ damage
วีเม เมดราดรา วีเมดราดราดราคือตัวอะไรเมดราดรา
มังกรปะ
เมลพุซซี่หรือเปล่า
อ่ะ
มันนามิจะตายว่ะ
ไม่สองขวดยาวมาเย็น ลา
<laughs> แฟนเหรอดาเวนนามิเนี่ย ถ้าแฟนก็เสียใจด้วยนะ
อีเซตไปไหนอะออกไปแล้วเหรอ
น่าจะยังมั้ง นี่ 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 นู่นแซกอะ
เอ๊ะไหมล่ะกลัวล็อกไม่โดนไงไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
เอาเอา skill เป็นอะไร อีเซตมา เอามา
ว้ายเลนบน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  ที่เดียวตาย
อ่าอีดานี้
เจอพลังฟ้าผ่าเข้าไป
อืมเติมพลัง
อะไรอะ นี่มันเป็นอะไรตั้งหนาเนี่ยฮะ นี่สะท้อนกลับ ทำไมอ่ะมึงจะทำทำไม ตันต่อ
ไว้
เตรียมตัวบาลอนดีกว่าพวกเรา
แรงไหมล่ะแรงไหมล่ะ
เมลอาจจะแปะค่ะ แต่เธอหลาน
แรงไหมล่ะ
นัดละโป้งโป้งนะคะ เมลอาจจะแปะค่ะ นี่ นี่ <laughs> ไม่ได้เก็บสตรง stack อะไรหรอกค่ะน้อง
อะไร
เอาแล้ว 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 ยิ่ง stack เยอะ E E execute มันก็ยิ่งอันนี้
คือน้องไม่มีอันตีหรอคะ ระวังชนะแท็กอยู่นี่
ไม่ใช่อะไรกูหนูกลัวความฮีทหรอกไม่ใช่หรอกเมียหนีได้แต่กลัวความฮีทว้าโปะ
เห็นไหมกี่ execute ก็จะแบบเพิ่มขึ้นมา ยิ่งโดน skill ยิ่งโดน stack
มา
พูดอะไรอ่ะโอ้หนึ่งพี่
วู้ฮู้เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้โยนปิงปองใส่กัน
พี่ลงมา
เล่นปิงปอง
เออ ปิงปองโชว์เหรอคะ
ใช่เอามาจากหี
มาซัดมา
มันกลับมาจากอีดาเวนนี่ อะไร
ไม่ได้อันตีอีกไม่ได้อันตีเลย
แป๊บนึงขาดเงินนิดหน่อย
เมื่อกี้ไม่โดนเลยพี่พีคืออะไรอ่ะ
คือพี่ skill หลอกๆเฉย
แกล้งคืนอันนี้
ๆว้ายกูไปแล้วค่ะไปด้านล่างมา
กำลังไปค่ะ
แต่จะจะแค่อันเตียนามิอ่ะ
ก็ยัดเลย
โอ้ยอยากเห็นยายแจ๊บแบบว่าซัดอันติอีนามิคืนไปอะ
ฉันทำฉันทำแล้วเลยล่างอ่ะ
หรอไม่ไปดูมันเยอะไม่ไปดูมันเยอะละเดี๋ยวหนัง
เห็นเขาบอกว่า passive ของอีเมลอ่ะ ที่มัน execute อ่ะ ถ้ามันตี แอนเนเวียจนตายอ่ะ แอนเนเวีย passive จะทำงานแต่ไม่กลายเป็นไข่
เฮี้ยจัง
ไม่รู้ว่าติด bug หรืออะไรยังไง แก้หรือยังก็ไม่รู้ ช่วยด้วย
เอ้าทำไมไม่ตายเลยเหรอวะ
สวยมากเลยพิมพ์
ตายเลยเหรอ
ดูนี่นะ
อืมสวยทำไมอีนามิอีสัตว์น้องคะมันต่างกันค่ะน้อง
อย่าเพิ่งจบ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 
น้องค่ะ
เอาอีก
วะ
อะไร
อืมเอาอีกไหม
เอาแล้วแต่นะคะน้อง
อีกเหรอ
เอาอีกไหมคะ
ราซันเลยนะ
มาดิ
ราซันเลยนะคะ
คอมฮี
<laughs> เอาอะไร อะไร
ตายเลย
เอาก็ยังตาย
<laughs>
เมื่อกี้คอม